สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ในเวลานี้บุคคลที่แข็งแกร่งจากเผ่าพันธุ์กลุ่มทานตะวัน ได้เดินเข้าไปหาถังซานทีละก้าวขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้า เผ่าพันธุ์ดอกทานตะวันก็เบ่งบานอย่างสดใส และพรั่งพรายมากขึ้น มีแสงจางๆพุ่งขึ้นมาในเกสรตัวผู้ในเวลานี้ มีดอกทานตะวันบานสะพรั่งหลายร้อยต้นแล้ว ดอกทานตะวันที่ดุร้ายทุกดอกถูกรอกไว้ที่ถังซาน เพียงอย่างเดียวนี้ทำให้ถังซานรู้สึกว่ามันมีพลังมากกว่าภูตวิญญาณต้นไม้แมงมุมและวิญญาณกินซากศพในระหว่างการแข่งขันคู่เมื่อวานนี้ สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือถ้าคนที่อยู่ตรงข้ามเขารู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ คนที่ตรงข้ามเขาจะต้องโกรธมากอย่างแน่นอน หากภูตวิญญาณต้นไม้แมงมุมและภูตวิญญาณกินซากศพอยู่ตรงหน้า พวกมันก็จะยอมจำนนและยอมรับความพ่ายแพ้ โดยไม่มีแม้แต่ความปรารถนาที่จะสู้ บุคคลนี้ปลดปล่อยพลังของสายเลือดของเขาโดยตรงในระดับนี้ เมื่อเผชิญหน้ากับถังซาน เพราะมันเคยศึกษาถังซานมาก่อนแล้ว ในฐานะทายาทสายตรงของเผ่าพันธุ์ดอกทานตะวัน เขาต้องรู้เรื่องนี้ก่อนเกม เขาเรียนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์บางอย่างของคู่ต่อสู้ ความสามารถของถังซานในการเอาชนะช้างแมมมอธในนัดที่แล้วยังคงทำให้ต้องระวัง และไม่คิดว่าเป็นแค่ชัยชนะที่มีการยอมแพ้ ช้างแมมมอธจะจงใจยอมแพ้ให้กับมนุษย์ได้อย่างไร แล้วช้างแมมมอธแพ้ได้อย่างไร ก่อนเกมนี้คำแนะนำจากผู้อาวุโสของเผ่าพันธุ์คือ น่าจะมีความลับบางอย่างในการต่อสู้ระยะประชิดของมนุษย์คนนี้ อย่าปล่อยให้คู่ต่อสู้เข้าใกล้เขา และใช้การโจมตีระยะไกลโดยตรง เพื่อจัดการกับคู่ต่อสู้ เพื่อที่คู่ต่อสู้ไม่มีโอกาสที่จะเข้าใกล้เลย นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม มันจึงเปิดพลังงานสายเลือดทั้งหมดทันทีขึ้นมา และกดดันถังซานอย่างเต็มกำลัง ดวงตาของถังซานเริ่มควบแน่นและมีแสงเรืองแสงปรากฏบนพื้นผิวของเขา ครั้งนี้เขาเกรงว่ามันจะเป็นแค่การเผชิญหน้าเท่านั้น ชั่วขณะต่อมาร่างของเขาก็หายไปทันที ม่านตาของผู้เล่นจากเผ่าพันธุ์ดอกทานตะวันที่อยู่ฝั่งตรงข้ามหดตัวลงในทันที และดอกทานตะวันที่พร้อมจะผลิบานก็เบ่งบาน ด้วยความสุขใสอันแพรวพราวและแสงสีแดงไฟก็พุ่งออกมาจากเกสรตัวผู้ของดอกทานตะวันหลายสิบดอก เมื่อมันออกมาลำแสงแต่ละอันมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณครึ่งฟุตและพันกันเป็นตาข่ายไฟทันที ปิดผนึกพื้นที่ทั้งหมดรอบตัวชายผู้แข็งแกร่งจากเผ่าพันธุ์ดอกทานตะวันโดยตรง โปรดทราบว่ามันไม่สามารถให้โอกาสผู้ต่อสู้เข้าใกล้ได้ตราบใดที่ถังซานกล้าที่จะแวบไปด้านข้างของเขา เขาก็จะได้รับผลกระทบจากไฟของดอกทานตะวันทันที ในแสงไฟที่แผดจ้าระลอกน้ำขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้น ทำให้พื้นที่รอบๆชายผู้แข็งแกร่งของเผ่าพันธุ์ดอกทานตะวัน ดูค่อนข้างเป็นภาพลวงตาและบิดเบี้ยว และพื้นที่ก็เริ่มไม่เสถียรมากขึ้น เหมยกงเจ๋อเป็นผู้เชี่ยวชาญในการควบคุมธาตุอวกาศ เขาสามารถบอกได้ทันทีว่าอุณหภูมิสูงจนทำให้พื้นที่โดยรอบบิดเบือนไปโดยตรง เหมือนกับระลอกน้ำ ในกรณีนี้ หากเขาใช้การเคลื่อนที่ในพริบตาในอากาศก็มีแนวโน้มว่าจะปรากฏในสถานที่ที่ไม่ควรปรากฏ ส่งผลให้การเคลื่อนที่ในพริบตาเปลี่ยนแปลงไป ไม่อาจควบคุมได้และมีความเป็นไปได้ที่จะได้รับบาดเจ็บกลับคืนมาจากอวกาศอีกด้วย มือของเธอกำหมัดแน่นทันทีในพริบตาถังซาน ก็ปรากฏตัวขึ้นจริงๆ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องประหลาดใจ เขาได้ปรากฏตัวต่อหน้า หรือใกล้ๆกับคู่ต่อสู้ที่มาจากเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณดอกทานตะวัน แต่ปรากฏตัวอยู่ห่างจากเขาประมาณสิบเมตร จากนั้นเขาก็เห็นถังซานยกมือขึ้น และมีหน้าไม้อยู่ในมือของเขาแล้ว ในหน้าไม้ลูกศรพุ่งออกมาทันที นั่นคือหน้าไม้จูเก๋อที่ระยะสิบเมตรไม่มีความเป็นไปได้ที่จะหลบลูกธนูอันทรงพลังของหน้าไม้จูเก๋อ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับเทพจะทำได้ ด้วยเสียงแตกลูกธนูหน้าไม้จูเก๋อหลายสิบลูกก็มุ่งหน้าตรงไปยังบุคคลที่แข็งแกร่งของเผ่าพันธุ์ดอกทานตะวัน และปกคลุมพวกมัน พื้นผิวของหน้าไม้จูเก๋อเปล่งรัศมีสีทองแปลกๆ มีเพียงถังซานเท่านั้นที่รู้ว่ามันแสดงถึงการเปิดใช้งานของวงเวทสายเลือดของนกอินทรีปีกทอง ความเร็วในการยิงของหน้าไม้จูเก๋อนั้นก็เร็วมากอยู่แล้ว เมื่อประกอบกับสายเลือดของอินทรีปีกทอง ความเร็วและความคมก็เพิ่มขึ้น ลูกธนูหลายสิบลูกได้เจาะทะลุคู่ต่อสู้ทันที ที่เสียงของสปริงเครื่องจักรเริ่มดังขึ้น ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว จนผู้ชมจำนวนมากไม่เห็นว่าลูกธนูยิงออกไป แต่ทว่าทันทีหลังจากที่มันถูกยิง ม่านตาของถังซานก็หดตัวลง เขาหายไปจากอากาศและเขาก็ใช้การเคลื่อนย้ายในพริบตาอีกครั้ง เสาแสงเปลวไฟตัดผ่านตำแหน่งเดิมของเขาทำให้อากาศบิดเบี้ยว หากสังเกตให้ดีเราจะพบว่าในขณะนี้ ดอกทานตะวันสามดอกเหี่ยวเฉาไปอย่างเงียบๆ หลังจากนั้นไม่นานหลังจากที่มันเหี่ยวเฉาไป เมื่อกลีบดอกหดตัวลงและจากนั้นกลีบดอกก็เปิดออกอีกครั้งดอกทานตะวันนั้นก็เหมือนเดิมทุกประการและไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรจากหน้าไม้จูเก๋อ ในสายตาของผู้คนถังซานมีความคิดในระยะไกลของเขาว่ามีการทดแทนงั้นเหรอเขามีแววตาที่ประหลาดใจมากไม่ต้องสงสัยเลยว่าหน้าไม้จูเก๋อของเขาเคยโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยความประหลาดใจมาก่อน หากเป็นเผ่าพันธุ์อื่นแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับเก้าก็ยังจะได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการยิงระยะใกล้เช่นนี้ยกเว้นช้างแมมมอสสีทองแน่นอนแต่เห็นได้ชัดว่าบุคคลนี้ที่ถูกยิงแต่เขากลับเปลี่ยนสถานที่และเกิดจากดอกทานตะวันอีกครั้งนี่เป็นความสามารถที่ถังซานไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ด้วยประสบการณ์และความเข้าใจของถังซานเขาจึงเข้าใจปัญหาได้ทันทีเผ่าพันธุ์ดอกทานตะวันที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์นั้นไม่ใช่กลุ่มที่แท้จริงเลยมีเถาวัลย์และดอกทานตะวันอยู่ด้านหลัง ข้าทำลายรูปร่างของมนุษย์ของมันและเหมือนมันได้รับบาดเจ็บจริงๆแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยมันน่าจะเป็นดอกทานตะวันทั้งสามดอกนั้นที่เหี่ยวเฉาที่สร้างร่างกายมนุษย์ขึ้นมากล่าวอีกในหนึ่งเว้นแต่เราจะฆ่าดอกทานตะวันทั้งหมดเท่านั้นถึงจะได้รับชัยชนะอย่างแท้จริงและในขณะนี้ดูเหมือนว่าคู่ต่อสู้ของถังซานจะโกรธจัดและเสาไฟก็ยิงออกไปครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่รอบตัวเขาทำหน้าที่เป็นการโจมตีระยะไกลโดยตรงเสาไฟหลายสิบหรือหลายร้อยดวงที่พุ่งออกมาพร้อมกันสามารถอธิบายได้ว่าเป็นภาพที่งดงามอย่างแน่นอนสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือพื้นที่โดยรอบได้รับผลกระทบจากการเผาไหม้ที่อุณหภูมิสูงแม้แต่ถังซานก็ไม่สามารถจับตำแหน่งได้อย่างแม่นยำอีกต่อไป หากต้องการที่จะเคลื่อนย้ายในพริบตา ถังซานเคลื่อนไหวโดยมีแสงจ้าพุ่งออกมาจากร่างกายของเขาและถังซานใช้ความสามารถเคลื่อนที่ดุจเงาพรายเพื่อที่จะเคลื่อนไหวไปมาระหว่างเสาไฟที่ลุกเป็นไฟ ในแสงที่บิดเบี้ยวอยู่แล้วร่างกายของถังซานดูเหมือนเงาผีซึ่งใหญ่มากแต่ลำแสงไฟนั้นหนาแน่นมากจนแม้แต่เงาผีก็ไม่สามารถหลบพวกมันได้อย่างสมบูรณ์เมื่อลำแสงกำลังจะตกใส่ถังซาน แสงจากตัวของถังซานจะสร้างแรงสะท้อนกลับที่แข็งแกร่งทันทีและสะท้อนลำแสงออกไปซึ่งทำให้เขาไม่ได้รับบาดเจ็บทางร่างกาย เจ้าแมวหลวงในบริเวณรอก็ตกตะลึง ดูเหมือนว่าเขาเพิ่งจะบอกถังซานเกี่ยวกับผลการสะท้อนของแสงไรเกอร์ของเขาไป และถังซานทำได้อย่างไร ไม่น่าแปลกใจเลยที่ถังซานสามารถมีความสามารถทางสายเลือดที่หลากหลายเจ้าแมวหลวงค้นพบสิ่งนี้เมื่อถังซานช่วยพวกเขารวมสายเลือดของพวกเขาถังซาน ไม่ได้ริเริ่มที่จะอธิบายอะไรเลยและเจ้าแมวหลวงก็ไม่ได้ถามมันรู้ดีว่านี่อาจเป็นความลับหลักของถังซานก็ได้แต่ในเวลานี้เขาสามารถใช้ความสามารถของแสงสะท้อนไลเกอร์ได้โดยตรงซึ่งเป็นสิ่งที่เจ้าแมวหลวงไม่เคยคาดคิดมาก่อน นอกจากนี้ยังเป็นการปะทะกันระหว่างสายเลือดระดับที่หนึ่ง แม้ว่าเผ่าพันธุ์ทานตะวันจะแข็งแกร่งแต่ความสามารถในการสะท้อนกลับของแสงไรเกอร์ก็ค่อนข้างแข็งแกร่งเช่นกัน อุณหภูมิบนเวทีการแข่งขันยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เหมือนกับโลกว่างเปล่าที่ล้อมรอบด้วยคลื่นน้ำ เป็นการยากที่โลกภายนอกจะมองเห็นสถานการณ์การต่อสู้ด้านบนได้อย่างชัดเจน วิธีการแข่งขันที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง สองร้อย เมตรนั้น ค่อนข้างใหญ่แต่ในขณะนี้กลับถูกปกคลุมไปด้วยเปลวไฟที่ลุกโชน ช่างยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินที่จะอยู่รอดในเปลวไฟที่รุนแรงเช่นนี้ แต่เห็นได้ชัดว่าถังซานยังไม่พ่ายแพ้ และการต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไป สำหรับถังซาน นี่เป็นแมตช์ที่ยากจริงๆ แม้จะยากยิ่งกว่าตอนที่เขาเผชิญหน้ากับหวงปิงปิงเสียอีก รัศมีกลิ่นอายของดอกทานตะวันของเผ่าพันธุ์ดอกทานตะวันนี้ ได้รับการสืบทอดมาจากสายเดียวกันกับจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริง มีความแตกต่างเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่เมื่อพิจารณาจากความรู้สึกของเขาในเวลานี้ดูเหมือนว่าความแตกต่างจะไม่ใหญ่เกินไป ความร้อนที่ลุกโชนไม่เพียงได้รับผลกระทบจากเสาไฟเท่านั้น แต่อุณหภูมิสูงยังส่งผลกระทบต่อเขาด้วย การต่อสู้ในสถานการณ์นี้ไม่ใช่ความรู้สึกสบายใจแต่อย่างใด และพลังสายเลือดของคู่ต่อสู้นั้นไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนเดิม ครอบคลุมทั่วทั้งสนามแข่งขันอย่างสมบูรณ์ ทำให้เขาหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะหลีกเลี่ยงมัน เขายับยั้งการใช้พลังแห่งอวกาศในระดับมาก พื้นที่โดยรอบดูเหมือนจะละลาย แม้ว่าจะถูกระดมกำลังแต่มันก็บิดเบี้ยว และมีแนวโน้มที่จะตอบโต้ได้ ดูเหมือนว่าหากไม่มีทักษะที่แท้จริง ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ ถังซานคว้าความว่างเปล่าด้วยมือขวา และค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์ก็ปรากฏขึ้นในมือของเขาหลังจากนั้นทันที เถาวัลย์สีน้ำเงินเข้มก็โผล่ออกมาจากฝ่ามือของเขา และพันรอบด้านของค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์ เมื่อเขาใช้การเคลื่อนที่ดุจเงาพรายคู่ต่อมา ค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์ในมือของถังซานก็ลอยออกไป พุ่งตรงไปในทิศทางเดียว ปฏิบัติการของแสงไรเกอร์ทำให้พื้นผิวของค้อนนี้ถูกปกคลุมไปด้วยชั้นแสงสีขาวพราว ในเวลาเดียวกันถังซานยังคงใช้การเคลื่อนที่ดุจเงาพราย โดยหลีกเลี่ยงการโจมตีของลำแสงไฟที่อยู่ด้านหน้า ในเวลาเดียวกันเขาก็หายใจเข้าลึกๆ และความสามารถสะท้อนกลับของแสงไรเกอร์ก็เปลี่ยนกลับเป็นการกลืนกิน มันกลืนกินเข้าไปเต็มคำ นี่คือธาตุไฟที่ลุกโชนอยู่โดยรอบทันใดนั้น แสงไรเกอร์ก็เปล่งประกายเจิดจ้า โดยมีชั้นอากาศสีแดงอ่อนอยู่ภายใน เปลี่ยนการกลืนกินกลายเป็นการสะท้อนกลับอีกครั้ง และแสงไรเกอร์ที่พุ่งผ่านก็ระเบิดออกไปด้านนอกบังคับให้ถังซาน ยังคงเปิดอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ร้อนแรงนี้ นี่คือสิ่งที่เขาพูดกับเจ้าแมวหลวงก่อนหน้านี้ กลืนกินก่อนจากนั้นจึงสะท้อนกลับและใช้กำลังของคู่ต่อสู้ต่อสู้กลับ ทิวทัศน์ที่บิดเบี้ยวตรงหน้าเขาชัดเจนอีกครั้งและค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์ของถังซานก็ทุบเข้าไปที่เถาวัลย์ ของคู่ต่อสู้แล้วทันใดนั้นลำแสงเปลวไฟหลายลำก็ยิงไปที่ค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์โดยพยายามสกัดกั้นมันด้วยความแม่นยำที่ไม่มีใครเทียบได้ แต่ในขณะนี้แสงสีแดงเข้มบนพื้นผิวของค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์ก็แวบวับออกไปและผู้ต่อมาลำแสงไฟสองสามลำที่ฉีดเข้าไปก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยไม่สามารถปิดกั้นเส้นทางไปข้างหน้าได้ ด้วยเสียงที่ดังค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์โจมตีเถาวัลย์ดอกทานตะวันอย่างแรง เมื่อคุณสมบัติการบดขยี้เปิดใช้งานพลังโจมตีของดอกทานตะวันก็แข็งแกร่งแต่การป้องกันก็มีมากเท่านั้น เถาวัลย์ถูกเป่าออกไปโดยตรงและดอกทานตะวันทั้งสองที่อยู่บนนั้นก็เหี่ยวเฉาไป ค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์นั้นทำมาจากทองคำชั้นดีของไฟสวรรค์และเสริมด้วยความสามารถในการกลืนกินของแสงไรเกอร์ การกลืนกินและดูดซับแสงตะวันเหล่านี้จะไม่กลัวที่จะทำร้ายตัวเองแต่จะส่งเสริมและเสริมความแข็งแกร่งให้กับมันถังซาน ใช้มือเกี่ยวเข้ากับจักรพรรดิย่าเงินครามอย่างชาญฉลาด และค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์ก็เด้งกลับทันทีหลังจากการโจมตีด้วยการสะบัดข้อมือของถังซาน หัวค้อนหนาก็โผล่ขึ้นมาอีกครั้งและกระแทกเข้ากับเถาวัลย์ทานตะวัน เมื่อรู้สึกถึงภัยคุกคามคู่ต่อสู้จากเผ่าพันธุ์ดอกทานตะวันก็ควบคุมลำแสงไฟได้ทันทีเพื่อบีบค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์และเถาวัลย์จักรพรรดิย่างเงินครามที่อยู่ด้านหลังค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์ เถาวัลย์จักรพรรดิย่างเงินครามรุ่นก่อนไม่จำเป็นต้องถูกลำแสงไฟรัดคอพวกมันได้รับผลกระทบจากอุณหภูมิสูงที่อยู่ตรงหน้าแต่ตอนนี้มันแตกต่างออกไปแล้วพลังงานหยินและพลังงานหยางทั้งสองประสานกันเดิมทีเป็นหยินและหยางที่แข็งที่สุดหยินและหยางเสริมซึ่งกันและกันผสมผสานความแข็งแกร่งและความนุ่มนวล มันไม่ง่ายเลยที่จะเผามันทิ้ง มีเสียงดังเกิดขึ้นเถาวัลย์อีกอันถูกเผาเป็นชิ้นๆถังซานควบคุมจักรพรรดิย่างเงินครามและนำค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์ผ่านไปอย่างชาญฉลาด จักรพรรดิย่างเงินครามที่ถูกเผาซึ่งเริ่มปรากฏความเสียหายแล้วก็ถอยกลับทันที ปล่อยจักรพรรดิย่างเงินครามอีกตัวมามัดเป็นเกลียวและบินไปยังทิศทางอื่นทันทีด้วยค้อนสายฟ้าทำลายสวรรค์
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ